พี่ๆทุกคนช่วยด้วยนะคะ
เราต้องสู้ๆห้องเราสู้ๆนะ ห้องเราก็ขอจอขอใจ
Wow.
เอ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยอ๋อค่ะพี่ บิวเหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะคะ
ได้เลยค่ะคุณ
Okay.
ไปห้องเราไป เป้าหมายโหดมาก ก็มันขึ้นมาแบบนี้อ่ะ ให้ทำยังไงล่ะ <laughs> FC เขาขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ปาล์มขอบคุณค่ะ พี่ต้นกล้าต้นล่าขอบคุณค่ะ ก็มันขึ้นมาอย่างนั้นน่ะคูณสองแล้วคูณสองไอซีส่งให้หน่อย115ตัวเร็วๆ <laughs> 5คนทุกคน5คน5คนเร็ว5คน คูณสองคูณสอง คูณสอง50วิไป พี่วายซีขอบคุณค่ะ พี่ฟิวขอบคุณค่ะ พี่ไอซ์ขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่วายซีขอบคุณค่ะ ไอตัวจูบแก้มอ่ะ อยากได้อ่ะ วันนี้ยังไม่ได้ตัวจูบแก้มเลยพี่ตุ่นขอบคุณค่ะ พี่บาสขอบคุณค่ะ พี่มูลินขอบคุณค่ะ ห้องเราโดนแซงแล้วอ่ะ อุ้ยอุตส่าห์สะสมวินไว้โอ้ ช่วยด้วย โอ้ยพี่ซีเคขอบคุณค่ะ พี่ซีเคขอบคุณค่ะ ไปเร็วไปเร็ว เราทำได้ห้องเราสู้สู้ห้องเราสู้สู้ พี่ซีเคขอบคุณค่ะ โอ้ยห้องจะแพ้เขาไหมอ่ะ พี่ลีลีขอบคุณค่ะ อุ้ยห่างกันเยอะมากอ่ะ ตั้งหูเกินครึ่ง ยังไม่จบ เหลืออีก1 นาทีกว่า สู้สู้ห้องเรา ห้องเราต้องสู้ๆนะ ยาเมขอบคุณค่ะ พี่ยาขอบคุณค่ะ พี่บัสขอบคุณค่ะ วาสนา จะได้เป็นนางสาววาสนาบนอ จะได้เป็นนางสาววาสนาบนอ จะได้เป็นนางสาววาสนาไหมนะ จะได้เป็นนางสาววาสนาไหม1 นาทีสุดท้าย แง่เลยนะ ทุกคน50วิ โอ้ยห้องเขาร้องเพลงห้องเขาเต้นนี่เอง โอ้ย แพ้แน่เลยเนี่ย เขาโหดนะใช่เขาโหดนุ่นเต้นเป็นไหมล่ะ แพ้แน่เลยอ่ะ20วิ ร้องไห้รอแล้วนะเนี่ย <laughs> วินที่ฉันอุตส่าห์สะสมมา แง่ เศร้า
ขอบคุณนะคะ
เศร้าเลย
คุณนุ่นขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
โอ้โหขอบคุณครับบ๊ายบาย